สวัสดีครับพี่น้องอู้ยฝนกระตกฝนกระตกห่มกันยังบ่ได้ซื้ออยู่ครับตายตายตาย ลบฝนก่อน ย่านเป็นไข้ กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องมื้อนี้วันศุกร์นะครับวันศุกร์ วันศุกร์ที่ โอ้มาลบฝนก่อนมันเปียก ศุกร์ที่ สิบแปดนะครับ อ่าวันศุกร์มื้อนี้เลิกสองทุ่มเลยพี่น้องสองทุ่ม ครับโอ้ลื่นลื่นลื่น นี่ ทีมงาน อันนี้ก็จะเป็นโกดัง ได้ยินว่าเป็นของนายจ้างนะครับเพิ่นจะเฮ็ด อัน ที่ทำงานอีกนะครับเตรียมเลยครับใครจะ บินมาพี่น้องอ่า มามานั่งคุยกัน ช่วงนี้ก็บ่มีเวลาลงคลิปเลยพี่น้องบ่มีเวลาลงคลิป ตอนนี้ก็มาอยู่ ประเทศไต้หวันเริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ต่างกันกับไทยเลยพี่น้องนะครับเดี๋ยวที่รีวิวให้เบิ่งทีละอย่างนะครับ รีวิวให้เบิ่งทีละอย่างเดี๋ยวเอาประสบการณ์จากบ่าวสกล ไปก่อนนะครับเบิ่งเรื่อยๆก่อนนะครับผม อ่าก็ส่วนมากที่ไทยแต่เจ้าของนะครับ อ่าก็สิหา เบิ่งประสบการณ์หลายๆอย่างกฎระเบียบนะครับเคร่งครัดดีนะครับ ถือว่าเพิ่นปลูกฝังหลายๆอย่างเบิ่งรถพี่น้อง เรื่องราวของขยุงขยะนี่สิบ่ให้เห็นเลยเด้อบ่มีเดี๋ยวเบิ่งนะครับบ้านนี้เรื่องราวของขยะสิบ่ให้เห็นบ่มีนะครับทิ้ง มั่วซั่วบ่มีนะครับเขาสิแยกทุกอย่างบ่ว่าสิเป็น กล่องกระดาษกระป๋องนะครับ อ่าถุงพลาสติกอย่างเพิ่นสิแยกนะครับบ้านนี้เพิ่นเฮ็ดคักอีหลีพี่น้องนะครับ นอนแบบว่า มัน อยู่ในกฎในเกณฑ์นะครับกฎระเบียบนะครับผมก็เริ่มปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับผมคลิปก็บ่ค่อยได้ลงนะครับ ก็ สิหาเวลาลง วัน โอ้ฟ้ากับห้องบึมๆนะครับตกดีๆพี่น้อง ก็สิหาเวลาลง คลิปเรื่อยๆนะครับอ่าคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าลงไปแล้วบ่ได้ค่อยคอมเมนต์บ่ได้ค่อยตอบเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแต่ก็อ่านทุกคอมเมนต์อยู่ นะครับเพราะว่า มันเหตุงานมันเลิกดึกเนาะมันเลิกค่ำ อ่ามีมื้อนี้วันศุกร์ได้เลิกสามทุ่มพี่น้องสามทุ่มประมาณสามทุ่มอ่าวันเสาร์ก็เลิกห้าโมงวันอาทิตย์เลิกห้าโมงนะครับ โอเค บรรยากาศตอนนี้ เบิ่งเสีย เสียเต้า บรรยากาศเสียเต้า อ่า นั่ง รีแลกซ์นะครับ เรื่อย ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับอ่าห้าห้าโมงครึ่งแล้วนะครับอยู่นี่สีไวกว่าอยู่ไทยชั่วโมงหนึ่งนะครับอยู่ไทยก็สิสี่โมงครึ่งนะครับเวลาห่างจาก ประเทศไทย หนึ่งชั่วโมงนะครับอยู่ไต้หวันสิเร็วกว่าไทยนะครับเอามื้อนี้เลิกงานก็ ว่าสิไป ซื้อของแต่ว่าฝนถ้าฝนตกบางทีก็ยันล่มเลือกอยู่นะครับแล้วก็สิได้ไปหาซื้อฮ่มอยู่นะครับเพิ่น รู้สึกว่าหน้านี้นะครับหน้าฝนต้องได้ซื้อฮ่มไปโอเคครับผมเดี๋ยวไปสแกน โอ้บ่ได้สแกนเดี๋ยวเข้า โรงงานก่อนนะครับผมเดี๋ยวฝนตกแล้วเดี๋ยวสิไปบ่ได้เนาะคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องคือเก่าได้ครับเด้อโอเคครับสวัสดีครับอ่าทักทายคอมเมนต์มาได้พี่น้องคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ